Part สุดท้ายเขาเรียกว่าช่วงสุดท้าย
他们代表他们
เนี่ยพวกเขาก็เป็นตัวแทนของพวกเขา
外面的观众
และก็ผู้ชมด้านนอกก็เป็นตัวแทนของผู้ชมด้านนอก
所以无限可能。
ความเป็นไปได้แบบเยอะมาก
谢谢谢谢。
โอ้ดีใจกับน้องนายนะเนาะ แต่เขาร้องเพลงเพราะจริง น้องนายแสดงเรื่อง Two Moon
毕竟
Two Moon ก็คือเดือนเกี้ยวเดือน
อ๋อเหรอ
给大家
เป็นคู่รอง แต่ดีมาก
挺艰难的事情。
第一印象永远是看脸，还是以技术为主，
感染一个人的情
只要你抓到了我眼球，
让我查理的舞台。
所以你看我的话题就比较广泛，就是五花八门都不专业，但是可能会给大家更多的参考。
你的这个两坨苹果肌的这个油光太大了，它会让你觉得你好年轻，但是你有点油腻。有一些时候这种高光是不需要的。
การแต่งหน้า
好，我下次买洗洁精。
你最好看的地方就是你的眼睛，你这个眼神很好，我喜欢，很有劲儿。但是请问您另外一半头发遮住了，你知道吗？
แต่ผมปิดเหรอ เออ มันบังตาอุยตาเขาดีมาก
就我看不到你那只眼睛，我很搓火。
หูดีมาก
所以我有我的眼光，我喜欢的样子，我一定要告诉大家。
คนนี้น่าจะมาดูในเรื่องของแบบ
我告诉你们，
looking
Looking
男生主要是要帅啊，帅帅在哪？
Look
不是你的脸，在哪里？
ตาเอาคอเหรอ
脖子。
ใครอ่ะหมายถึงอะไร
เขาบอกว่าผู้ชายถ้าจะดูว่าหล่ออะ
男生帅起来，你的脖子有一股劲儿，你知道吗？
ดูที่คอ
你的头经过你的脖子，非常帅。我是最会看男生的。如果你的脸漂亮，但你的脖子不帅，你懂的。
อ๋อ ถ้าหน้าหล่อแต่คอไม่หล่อคือหล่อไม่จริง
所以如果你看见他没有？
คือไงอะคอหล่อคือไงอะ
典型的男生脖子帅。
กูไม่หล่อ
ไม่รู้ว่า
周震南的脖子很帅，
ฉันว่ามันไม่มีหลักตายตัว
他有股劲儿。
มันน่าจะเป็นความพอดีของหน้าและคอ บางคนหน้าใหญ่คอเล็กอาจจะไม่หล่อถูกปะบางคนหน้าเล็กคอใหญ่ไม่หล่อ
不需要。
เออ
好残酷，
บางคนหน้าแบบ
不是，各位
วีมาเลย แต่คอตรงอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่เข้ากันปะอะไรเงี้ย
身怀绝技。
ก็เขาแบบ
突然开始看我的才艺，谁让你看我的才艺啊？
หรือแบบลิเดีย
すごい明るいハッピーな感じだけどストレートにこうやって言ってくれる
แต่หมามาน่ารักหมามาป๊าป๊าคือดีทั้งคู่เลย
エナジーがすごい強い。
我是一个特别直率的人，我看到我就说。
我要非常真诚的说，2021 CHUANG2021应该是出来一所漂亮男生，一所有本事的漂亮男生。我们来一个世界级的，真的爱豆团。
谢谢。
还有谁没上吗？
จริงมันไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวเนาะมันต้องครบเนาะ
家人说好像中国风的感觉。Hello。
อุ้ยฮิโรโตะ
活动活动活动。
โอ้ขิงเลยหนึ่ง
見て見て見て。
โอ้
วอร์ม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 
โอ้ โอ้
เขามีผู้ช่วยด้วย
อุ้ย
我们作为有中国风元素的节目，表达出来的东西也是非常能够代表我们东方文化的，那么不能不认真对待这套衣服。
มาเดี๋ยวเรามาดูนะว่า damage ฝั่งจีน
上场的每一刻，你就要带入古时候的角色。哎，见到谁，我们不要 say hi，我们要微微点头。
keep การแสดงตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามาในสตูเลย
穿上汉服，要表达出中国人的这种魅力，
แล้วก็ไม่หลุดเลยอย่างเงี้ยหรอ
包括他的这种气质。
ดูสิ คืออยากจะแสดงออกนะ แต่แบบต้อง keep character อะ
穿上这身衣服，他就气质就自己就
มึงอันนี้การเตรียมตัวที่ดีนะ
这样起来了。
ถูกปะ
有没有精彩的表演？
嗯。
要很兴奋哦。
魅力、气质。我当时的状态真的是非常激动，我为他欢呼，为他鼓掌。但是我的情绪当中又多了一份忐忑，因为我其实算是一个职业学习舞蹈这么多年的中国舞者。看到那场表演，热血沸腾。我的舞蹈能不能成为像赞多这样，所被大家喜欢、所接受的？带着这
อืม
เหนื่อยใจเหมือนกันเนาะ
份勇气和期待，
เอ้ยไม่ใช่เหนื่อยใจหนักใจ
我走上。
刘宇要学会在这样的采访当中要放松，不要苛求语句的规整和辞藻的华丽，用口语发音。
啊，有点难。
น่ารักจัง
我们想做一个很酷、很帅的一个国风舞台，我觉得这就是我们五个人的天下。
เนาะ ฟลืด เชื่อว่าทุกคนแบบอยากเห็นอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ที่มันเป็นการแสดงแบบ จริงๆอ่ะ ไม่ใช่แค่การโชว์ความสามารถอ่ะ อันนี้ถือว่าครบเกือบครบองค์นะขาดแค่ฉาก
你觉得你们是一个
กับแสง
嗯，
เนาะ
大家好，
อยากดูนะ
อืม
五谷丰登。
โอ้ อยากมีพัดเลยอ่ะ
กักคุย
接下来带来我们的作品《天下》。
ไป เริ่ม
你们这穿着
Yeah, I like This is what I came to China for. You know what I'm saying? I'm trying to embrace that Chinese culture, you know what I'm saying?
เนาะ
ลองด้วยแม่
มึงคนนี้เก๋มาก น้องน้องคนขี้อายเนี่ยตัวเล็กเนี่ย
心若无缘，爱恨也随他。天地大，情无用无涯，只为他袖手天下。
ลายประสานอะ ลองทุกคน
风烟起，寻爱似浪淘沙。遇见他，
<laughs> เออซานต้าน่ารักมากเลยอะ
挥剑断天涯，相思情放下，梦中我
คนนี้ร้องเพราะนะ
痴痴牵挂。
เพลงประกอบ ซีรีส์เลยอะ
往后，管不管万事千秋，就只求爱化解这万丈红尘纷乱又无休。爱跟爱天长地久，要跟要似水温柔，谁在乎谁出春秋？一生有爱，何惧风飞沙？被白发留不住芳华。抛却江山如画，管他笑面如花，一过这一生
แรป มึงเหมือนดูแบบ ดูบอร์ดเวย์เลยอะ
爱恨也随他，天地大，情无用无涯，只为他袖手天下。
จะควงแขนของเธอไปทั่วพื้นพิภพ โอ้ ชอบอะไรแบบนี้ชอบอะไรแบบนี้มัน ถ้าจริตกระเทยคือมันปัง
มันเวอร์
มันเวอร์ใช่ มันปังลูก นะน้องนะ
なんかフォーメーションとかも面白いけど。
我觉得是不容易的，跳古风的东西，尤其可能有一些裙子呀，还有扇子呀，这些道具你知道吗？
无法控制它。
对对对。
而且我听到一个细节是，他们在很努力的控制麦的那个
คือนอกจากการร้องการเต้นแล้วเขาต้องควบคุม prop ต่างๆทั้งผ้าทั้งพัด
喘气，因为他们的难度
และ
ยาก
非常大。
ชุด
หมดเลยนะ
他们砰一大跳，两个腿的那个，
ยากบอกเลย ยากยาก แล้วมีบัลเล่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ย
大家挥回去了，太棒太棒了！
อันนี้คือเก่งนะถือว่าแบบ
谢谢老师。
ครบเครื่อง เนาะ
那既然我来都来了，而且我又看到资料上有一个帮我打歌的机会，不妨其他老师帮我 Q 一下，我自己 Q 有点尴尬。
哦，
等一下是哪一首歌？
大鱼，哎呀，我怎么说了出来？大鱼，哎呀，
你应该感觉你在看那个资料，看是这样，哎，
哎，
我觉得有一首非常
เอาเพลงของคนนี
好听的新歌的歌是刘宇和小陈，是吧？
้ อันนี้ให้คนนี้ร้องใช่ไหม
那我觉得
可以听一下。
得听一下吧。
老师，我的大鱼需要换一套衣服。
OK，好的好的。
อ๋อชุดขาวแน่เลยนี่ไง เห็นใน YouTube อ้าวเอาไงอะท็อป
哇塞，那扇子好好看。
ใช่สวยมาก
หุย
อุ้ย
もう
เจ็บไหมอ่ะ
足バレーだ。足ポイントしてる、足が。座りながらポイント。
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอยากดูอะไรแบบนี้
มันเวิร์น
นี่ inner เลยนะ ไป สง่างามมาก
เนาะ โอ้โห
พูดวายได้ปะพูดวายได้ยัง
ใช่ มันไวเลย
花。
พระเอกเป่าขลุ่ย
กำลังจะพูดเลยอ่ะ
พระเอกเป่า
มึงกูกำลังจะพูดเลยไอ้เหี้ย
พระเอกเป่าขลุ่ยนางเอกแบบไล่ลำอ่ะ อยู่ใน
บนน้ำบนผิวน้ำบนผิวน้ำเลย
สระบัว
แต่ก็มีแบบกลีบดอกไม้ร่วงๆจากต้นไม้
โอ้โห นี่ก็เล็กพริกขี้หนูอีกคนนึงนะ ทำไมรู้สึกมันพลิ้วไหวไปหมดเลยวะ โอ้
สวยมาก
เก่งมากลูก
扇子，扇子在跳舞。
โอ้
แลกของกัน สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในช่วง
วุ่นวาย
刘宇，
เธอรู้ปะเดี๋ยวแป๊บนึงขอพูดแป๊บนึง คนที่เราว่าเก่งๆสายแดนซ์น่าจะเป็นซันต้าลิกิมารุหรือใครก็ตามที่เก่งในสายอื่นนะพอเขาได้ดูโชว์เนี้ยเขาต้องรู้สึกเลยว่าอันเนี้ยคือทึ่งมาก และเขาว่าไม่สามารถทำแบบเนี้ยได้ เพราะอันนี้มันเป็นศาสตร์แบบมันมีความวัฒนธรรมศิลปะอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยอะไรเงี้ยมัน
มีความเป็นการแสดงอยู่ในนั้นด้วย
ใช่มีทรงคุณค่านะ ไม่ได้จำกัดว่าอยู่บนเวทีไหน
ใช่
ไม่ได้จำเป็นต้องไปอยู่ในวัง หรือต้องไปอยู่ในบนเวทีละครเวที ขนาดอยู่บนเวทีที่
แข่งขัน
อินเตอร์ขนาดเนี้ยแบบทันสมัยขนาดเนี้ยเขายังสามารถทำให้เรารู้สึกได้เหมือนที่พูดอะท็อปรู้สึกว่ามีดอกไม้ ร่วงลงมาเต้นอยู่บนน้ำมันทำให้เราแบบหลุดเข้าไปอยู่กับเขาได้เลยอะอันนี้คือเจ๋งมากดีมากๆ จริงๆอาจจะเป็นผู้ชายผู้หญิง get ป่ะแต่ด้วยเขาเป็นผู้ชายผู้ชายทั้งสองคน แต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกว่าบทเนี้ยมันคือบทผู้ชายผู้หญิง
ใช่เพราะว่าเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะแบบบทของเขาการแต่งกายของเขาท่าทางของเขา
สี
สีของเขาอุ๊ยมันก็ทำได้หมดแหละแล้วซึ่งมีการแลกของกันอีกก็อาจจะมีความลึกซึ้งเพิ่มขึ้นอีก
ดีมากๆอุ้ยดี
มันลึกซึ้งมึง
มาก
ลึกซึ้ง
มันคือศิลปะ
ใช่ศิลปะ
เนาะ โอ้ยดีใจที่ได้ดูอันนี้มากๆเลยอ่ะ
ตาแตกเนาะ
ตาแตกจริง ไม่แล้วน้องเตรียมพร้อมมามีทั้งชุดมีทั้งพ็อปมีทั้งอะไรคือแบบกูขนมาหมดเลยลงละครอ่ะ วุ่นวายมากๆเนาะ
因为我知道很滑，还是踩到裙子了。
踩到裙子了。
เหยียบตอนไหนฮะ
完全没有耽误任何的节奏跟演出，哇！
哇，跳得好美，好美！
谢谢你们，谢谢你们。
资料上写的薛八一和刘宇可以用古典舞 freestyle。
对，我可以。
古典舞 battle 怎么办？
คลาสสิกเหรอ
我本来想说让赞多下来感受一下，
是，那是好的。
赞多，你想下来跟他们一起感受一下吗？如果
ดีดีซันต้าก็อยากว่า
มีสีสันมีสีสัน
ซันต้าก็อยากลงมาแบบ challenge ตัวเองด้วยเนาะอยากรู้ว่า
ทำไมเขาหน้าตาดีกันไปหมดเลยวะมึง
这是这个不好掰。哦，他
哎，热头生了赞多。
ให้บอก
ไม่หรอกวันนี้ไม่ได้แสดงอะไรไง
他可能不是为了
อันน่าจะไม่ได้เต้นหนักเท่ากับเมื่อวานเนาะ
赞多老师，他是来自日本的海外
character ตลอดดูดิ
很难一下子就在 freestyle 里面去接受的，但是他选择了
ฟรีสไตล์ใช่ไหมฟรีสไตล์
他这种精神出来之后，也触动到了我。
คลาสสิกเหรอ
โอ้โห อ้า
没有违和感。
ดีมาก
แล้วตอนนี้พื้นสะอาดแล้วนะ
哦，哦，刘宇好漂亮，薛八一好在演戏，真的。哇！
เออเออ
ดีมาก
มึงกูดิ้นมากเลยอะ
มึงกูจะร้องไห้วุ่นวายเวอร์
เหงื่อแตก
คนน้องคนนี้สวยมาก
这跟编排好多一样，这跟编排好多一样。
เหมือนซ้อมมา
中间那段绝了，中间那段好绝。
Oh my god！
好看，好看。
纯即兴的，太棒了！
尤其最后他们纠结在一起。
纠结，
对，
而且是路过的时候变成了一个
对，
他们不是设计，是手碰到一块了，那干脆就一起跳。
太棒，太棒了！
มืออาชีพอะเนาะมืออาชีพมันคือแบบ พูดยากอะ
しっかりしたイケメンだし、イケメンだけでも昔の文化をちゃんとやるっていうのがめちゃくちゃ
อะไร
กูแล้วซันต้าคนเดียว
又跳舞这就很气人，你知道吧？
赞多，刘宇，俩人在那块拧扯拧扯拧扯，哎呀妈，拧扯一起了，还来了个小互动，给我的感觉已经不像是在 battle 了，更像是一场合作。
太吓人了，就是觉得好吓人啊！因为我想象中的 battle 是两个人的对峙，结果他俩纠缠，再到分开，再有每个人自己的东西的时候。
我们都在说
กูไม่อยากดูแล้วกูเขิน
最好的融合反而是
เขาดีอ่ะเขาดี
撞在一起的时候。
好，来，让我们来为他们撑腰。
คือว่าน้องคนนั้นจะได้คะแนนกี่คะแนน
我是CHUANG2021
แสดงว่า90
的黄孝成，请大家为我撑腰。
我是黑金娱乐的韦宇杰小宝同学，希望大家为我撑腰。
我是荣耀，请大家为我撑腰。
荣耀加油！
我是薛八一，请为我
น่าสวยจัง
他们仨人一起跳舞的时候，他们俩真的互动，薛八一一个人在那转圈圈。不好意思，薛八一，我只是说我内心的
แต่จริงๆ
真实感受。
他们两个的出色导致了大家看不到薛八一了。
เออเขาไม่มีซีน
CHUANG2021学员
90
请大家为我撑腰。
เต็ม
我觉得这是100%。
อืมกูว่าเต็ม เกือบไม่ก็เกือบ
基本上都满票了，没有人。
แล้วมองซันต้าไม่หยุดเลยนะ
我有看到，其实有很多学员没有给我撑腰，所以我觉得可能离他们心目当中的标准还是差不多。
อ๋อเหรอ
我看了，为什么不看呢？而且我也希望我不撑腰的时候，别人可以看到我不撑腰，因为我想让他们知道，他们没有达到我心目当中那11个位置的人。既然敢做，就得敢认。
เออ
ไม่บอกด้วยว่าเท่าไหร่ จบแล้ว
Let's finish the first half session. ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะ
นี่แค่เทปนี่แค่ EP 1นะครับทุกคน
大家可以去吃饭休息一下，谢谢。
刘老师，谢谢吴老师。
大家都是敞开做朋友，都很热情。
We eating lunch now? Yeah, let's go.
只要有相处，世界观、三观符合，那就会成为好朋友。但其实国际男团最难的是把不同国家的文化互相学习过后结合在一起，我觉得这个是最难的。
现在这个特殊时期是真的非常难，就是在这样的时候，我们和世界一直在沟通、学习、交流，我觉得这就是男团的精神。
อ่ะอากินให้เสร็จก่อน <laughs> เคี้ยวเสร็จก่อน จบไปแล้วนะครับกับCHUANG2021 EP ที่ 1 แบบ complete EP 1 แล้วเออเราก็ได้เห็นทุกคนแสดงความสามารถ
ครับ
การที่เขาจะเอาแค่ 11 คนน่ะมันน้อยมากนะสำหรับถ้าเทียบกับความสามารถทุกคนที่มีอะเพราะว่าต่างคนต่างแบบเก่งเยอะมาก ฉันว่าเกินครึ่งนะที่แบบเราเห็นว่าโดดเด่นที่เก่งเออที่ปังอ่ะแต่มันคนละด้านไงคนนี้ก็ร้องเก่ง
ที่ปัง
คนนี้ก็แสดงเก่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่สุดท้ายแล้วว่าในวง
ใช่
11 คนน่ะมันต้องผสมผสาน
มันต้องกลมกล่อม
ไม่คาดเดาละกันว่าใครจะได้ไม่ได้ขอดูไปเรื่อยๆ ก็ตาม step การคะแนนโหวตแล้วก็ตามความเหมาะสมเนาะอย่างเดียวที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยคือการโกงหรืออะไรก็ตาม
อืม
เพราะรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับความสามารถและความทุ่มเทของทุกคนที่มาในวันที่มาในที่เนี้ย
อืม
โอกาสครั้งเนี้ยใช่ปะ
อืม
เออก็ อยากให้ทุกอย่างแบบโปร่งใสแล้วก็ใครจะเดย์ก็ดีใจด้วยใครไม่ได้เดย์ก็
ไม่เป็นไร
ไปตามความฝันต่อ
อืม
มียังมีอีกหลายรายการ
ใช่
หรือไม่ต้องเข้ารายการก็ได้ตอนนี้คุณมี airtime แล้วคนรู้จักคุณแล้ว
สุดๆโอ้ยมันโคตรคุ้มแล้ว
มากๆได้เข้ามาเป็น90กว่าคนนะ
คนแบบเป็นทั่วโลกเลยมั้งเนี่ยทั่วโลกเลยนะที่แบบเอ้าเราไม่ใช่คนจีนเราไม่ฟังภาษาจีนนะเรายังได้ดูเลย
ใช่
เรารู้จักคุณนะคุณหนึ่งคนในโลกใบนี้ที่มีคนแบบโคตรเยอะเป็นพันล้านหมื่นล้านคนอ่ะแต่เรารู้จักคุณนะคุ้มไหมคุ้มแล้วนะ
ที่แบบรู้จัก คุ้มแล้วคุ้มแล้วจริงๆสู้ๆเนาะอยากให้ทุกคนแบบสู้ๆไปเรื่อยๆแล้วก็เราก็จะสู้
ใช่ สู้ๆอยากให้ทุกคนที่ดูให้กำลังใจเขาด้วยกันไปโหวต
ไปโหวตนะ
อย่างน้อยอ่ะการโหวตให้เขาอ่ะมันคือเป็นกำลังใจหนึ่งเพื่อที่จะส่งให้เขาอ่ะไปสู่จุดที่เขาฝันเราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้ตรงนี้ถ้าเราชื่นชอบเขาเราอยากสนับสนุนเขาเราใช้สิทธิ์ของเราให้เกิดประโยชน์ก็คือการแลกเปลี่ยนกันระหว่างสิ่งที่เขาถ่ายทอดมาให้เราดูเราก็ถ่ายทอดให้เขากลับไป ก็แฟร์อุ้ยพูดดีเนาะ
แต่
พูดดีเลย
ก็ไปโหวตนะครับผ่านถ้าคนไทยส่วนใหญ่ก็ต้อง WeTV แหละแล้วก็แนะนำให้สมัคร VIP ใช่จะได้โหวตได้2สิทธิ์ส่วนเพื่อนเพื่อนมาโหลด
ครับ เอา VIP ด้วย
WeTV ส่วนเพื่อนๆมาสมัคร VIP ก็ได้ดูซีรีส์ดูอะไรที่มันดีด้วยใช่
อะไรเยอะเต็มไปหมดเลยมีทั้งแบบเป็น entertainment เป็นอะไรเยอะมาก
เกาหลีใช่เยอะ ซีรีส์วายไทยมีคือเยอะมากไปโหลดแล้วก็ไปสมัคร VIP จะได้โหวตกัน2สิทธิ์นะครับก็
WeTV อยากเข้าก็เข้ามาได้นะครับผมคุยง่าย
โอ้ยเราช่วยกันเราก็พึ่งพาคอนเทนต์เขา
ใช่
ซึ่งเรารู้สึกว่าไหนๆก็ดูแล้วอะก็ทำ react มาเลยละกันแล้วเขาก็อนุญาตเลยก็จะสัญญาว่าจะทำให้ดีแล้วก็ตั้งใจอะเรารู้สึกว่ารายการนี้ตั้งใจทำมากเพราะฉะนั้นเรา react เขาเราก็ต้องให้เกียรติรายการเขาไม่ใช่แบบทำโบโบเบ้เบ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่จริงๆก็ไม่เคยทำโบเบ้นะสู้ไปด้วยกันทั้งผู้เข้าแข่งขัน mentor คนดูแล้วก็คนทำ react ทุกท่าน
จบไหม
จบเถอะเพราะเดี๋ยวพักแล้วเดี๋ยวต้องไปถ่ายต่อ
เนาะ เดี๋ยวจะไปแวะไปแยกกันไปกินข้าวก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้แสงเริ่มจะหมดแล้วถ้าสังเกตมันจะเริ่มแบบ
อีก ใช่ ถึงขาละ
แสงตรงหน้ามันเริ่มหายไปแล้ว
เดี๋ยวก็กลับมาถ่าย EP 2 กันเนาะทุกคนก็จะดู EP 2 น่าจะสักเร็วๆนี้แหละเร็วๆนี้เพราะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะนั่งตัด EP 1
เป็นกำลังใจให้เธอด้วยนะ
เป็นกำลังใจให้ภูมิใจด้วยนะครับโอเคก็ฝากติดตามนะครับ CHUANG2021 ได้ทาง
ครับ
WeTV นะครับมาอาทิตย์ละ1 EP
อืม
แล้วก็ไฮไลท์อ่ะไฮไลท์อยู่ใน YouTube แล้วก็ใน WeTV อ่ะเยอะมากคือคุณสามารถไปดูไฮไลท์ก็ได้ถ้าคุณไม่อยากดูแบบเต็มๆเพราะว่าบางทีมันใช้เวลาเยอะบางทีแบบพักกลางวันกินข้าวหรือว่าก่อนนอนอะไรเงี้ยก็นั่งดูไฮไลท์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เห็นภาพรายการแล้วว่าประมาณไหนแล้วใครเก่งเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเนาะฝากติดตาม
อืม อืม
channel POOM ALONE ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้ใน Twitter IG ใน YouTube ที่คุยกันเยอะ
ครับ
แล้วก็มีบ้านนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้คนที่ติดตามช่วงก็เข้ามาเป็นสมาชิกในบ้านได้เนาะจะได้ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันแล้ว
อัปเดตอะไรกันได้ อยากให้ทำอะไรก็ลองแจ้งมาในกลุ่มได้ครับ
ก็บอกใช่ ในกลุ่มตอนนี้ส่วนใหญ่ฐาน เพื่อนช่องเนี่ยก็จะเป็นสาววายใช่เป็นสาววายก็อยากให้เพิ่มเข้ามาจะได้มีหลายๆกลุ่มในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะฝากด้วยนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่า
ซิปสาววาย คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับยังมีพวกเราอยู่ด้วยนะครับ
จะมีเราอยู่ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เร็วๆนี้จะมีเพื่อนต่างชาติมาด้วยนะครับ เพราะเราจะใส่ซับอิงแล้ว